10 นาทีที่แล้วโบ๊ทบอกว่าอีก 20 นาที
น้องน้อง น้องเพื่อนของน้องมันบอก
ใช่วันนี้วันเกิดโบ๊ท
เอาจริงดิ
ใช่มันเกิดน้อง
เอ้ยเขา
อ๋อเหรอ
เห็นปะของขวัญนะมีหรือเปล่า
ว้านี่เอามาฝาก
นี่ <laughs> ยาสีฟันที่คุณคู่ควร น้อง น้องต้องได้รับไปเลย
แล้ว ได้แบบที่ใช้แล้วอะนะ
ไม่มันมีอันนี้ไม่ใช่อยู่ในรถมีอยู่แต่รถไม่ได้
อ๋อ
ตามสบายเลย
มาด้วยไง
อ๋อโอเค
ยาสีฟันที่คู่ควรกับครอบครัวคำสิงนี่เลยฟินเดนสิคะ
ขวดใหญ่เล็ก
โอเค
อืม
เดี๋ยวรอโบ๊ทมาแล้วเอาให้โบ๊ทวันนี้วันเกิดโบ๊ทเลย
รอ
วันเนี้ย
ไม่
เธอไม่ได้ติดตามฉันเลยเหรอฉันลงรูปไปน่ะ
ก็
เคยกดไลค์รูปฉันเปล่า
ไม่เคย ไม่เรากดหัวใจอย่างเดียวไงไม่กดอะไรไม่เคยกดกดแต่รูปหัวใจอย่างเดียว
เออเคยเห็นแล้วติด
ไอจีไม่มีหัวไม่มีอันนี้มันมีแต่ ไม่ว่าสั่น
ดูแป๊บ
น้อยหรือเยอะ
กดแล้วใช่ปะ
แต่รูปมันเกิดไม่ได้ลงไม่ได้กดแต่ว่ารูปอื่นกดอยู่
รูปไหนกดแล้วจะดู
หลายรูปอยู่ วันเกิดน้องเพื่อนมืออาจจะเปีย
แต่ฉันกดไลค์เธอตลอดนะ
พี่น้องเบอร์ที่หลามูน้องโอ้
เออ
ที่
คนปากปากแล้วไปนั่งแล้ว
เออไปดูในใช่ไหม
ดูฉันกดไลค์เธอตลอด
เธอกดเฉพาะรูปที่ฉันลงรูปคู่ฉันลูกฉันเท่านั้นแหละ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ ฉันชอบเด็กไง
ลูก
ฉันแบบชอบเด็ก
17 ปีอ๋อ ทำแต่งานขาวๆบอสไม่เคยรู้เรื่องอะไรใช่เราไม่รู้เรื่องอะไรมีแต่ทำงานบริบางแบบนั้นเพราะจะเบื้องข่าวกันพวกนี้
ฮะ คุยกันเรื่องอะไรอ่ะฟังไม่ทันละ
หมายถึงว่าเวลาโพสต์รูป
พูดช้าๆได้ไหมทำไมพูดเร็วจังวะ
เวลา เธอลงอะไรฉันไม่
มีคนเคยบอกไหมว่าฟังเธอพูดไม่ทันอ่ะ
มีทุกคน อยากให้พี่เวทพูดอีสานเนี่ย
บอกได้นิดหน่อยค่ะ สอนสิ
โอ้
หูคนกดซื้อยาสีฟันเยอะเลย
เออ
แล้วบิ๊กให้
แต่ว่าไม่ยกเลย
ไม่ยกเลย มึงยกหรือยัง
ฉันกินไปแล้วแต่เธอไม่เห็น
หัวใจก็ไม่เห็น
อ้าวถามคนในไลฟ์ว่าเบสดึกเบสกินกาแฟไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เห็นจริง
ขอดูโบ๊ท
ไม่ ขอดูบท
โบ๊ทยังไม่มา
บฮันมาบูไปเซนี่
โบ๊ทยังไม่มา
ไปเวสเกต
ขายของขายของ
ไปดูไบเป้
ใช่ปะ
ใช่เหรอ ไปดูไบเป้
เออใช่ใช่แหละ
เอาออกมือนี่แม่นบอก
ดูคนดูแบบ
นางไม่เป็นมันออกมือใด
วันนี้วันแรก
เออคือน้ำตาลน้องมันอยากน้องฉันมันอยากดูเมื่อคืนนี้ฉันไปดูทีหยดมันบอกว่าอยากไปดูอันนี้ไปดูไอ้เป้งอะไรนี่แหละนี่
แล้วไม่ดูอ่ะ
ก็ไม่ว่างไงอยู่เกิดว่างนี่ดิ
ถ่ายเกือบ2 ชั่วโมง
เยี่ยมตายจากเบื้องหลายไม่ปิ้งไม่พึ่งยังไง นางยังจะไปปิ้ง
มั่วไปกินไปแล้วไม่มีใครเห็นเพราะว่ากล้องอ่ะมันหันไปทางนู้น
แค่มดแดงไม่ปิ้งอะนะ
แต่เขาใจดีนะเขาถามย้ำให้เลยนะ
แต่ก็ไม่เห็นค่ะ
กล้องมันหันไปตอนที่เด็กมาแล้วฉันกินไปแล้ว
ฉันนั่งมองเธออยู่
อ่ะแม่แซมเร็ว ได้ค่ะ
แม่แซมง่วงแล้ว
ป้าวันเกิดเรามาฉลองล่วงหน้าใช่ไหมนี่
ใช่
เอาไม่ใช่ล่วงหน้าวันพอดีวันพอดีวันฉันว่าผิด
ปฏิวัน
น้องรู้จักปะน้องรู้จักปะ
ยัง ถ่ายแล้วรอบไหมไม่รู้
รู้จักไหมใช่ไหม
อ่า
ไม่หมายถึงคนนี้รู้จักคนนี้ปะ
เคยไปดูที่พี่เราร้องเพลงงานวันเกิดพี่เบส
ใช่ ใช่ใช่ อ๋อ
รู้ใช่ไหมครับ เห็นไหมล่ะเขารู้จักอยู่ จากเอาเกิดพี่บี มิตรดารามิตรดาราเลยพี่น้องนี่นะเห็นบอลนะมิตรดาราได้นี่นะ
เออ
หลังออกวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่วันนี้วันแรก
ปาด
แล้วก็เก็บแล้ววันนี้
ก็เก็บวัน
เก็บเลย
ฉายวันเดียว
ฉายปุ๊บเก็บเลย
ปล่อยหนังปล่อยวันนี้แล้วก็เก็บวันนี้เลย
ไม่ถึงวัน ไม่ถึงวัน ออกวัน
คุยเรื่องอะไรกันอะ
ดูเรื่องหนัง
ฟังไม่ทันอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ
ทำไมฉันชอบฟังไม่ทันตลอดเลยวะ
หูต้องมี
<laughs> มีสติค่ะ
หูสติหน่อย
เธอพูดเร็วอะ ลูกเธอฟังเธอรู้เรื่องไหม
รู้แล้วเนาะ
หรอ
ลูกฉันมันต้องพูดภาษาอะไรเลยแค่มองตามันรู้เรื่องแล้ว
จะรอดู ถ้าวันไหนเจอน้องนะ
เบนพนะ
เฮ้ยเธออยู่นี่ก่อนฉันจะไปเอา ลูกเธอมีอันเลือกว่าผู้ชายตัวไหน
ถ้าฉันหอบคือเครื่องบอกว่านางจะมากรุงเทพอยู่ก็เอาไปกรุงเทพอะไรเนาะ
เขาเอาไปให้เขาเอาไปให้ไหมล่ะ
มากรุงเทพวันไหน
นางก็จะมาวันที่26อยู่
26 พฤศจิ
เดือนนี้
เธอไปแล้วเธอก็มาอีกนะ
ใช่
ไปวนไป
ไปวันเดียว
ไปอุบลแล้วก็ไปร้อยเอ็ดแล้วก็กลับมากรุงเทพ
วนใช่ปะ กลับมา
นี่ไงถึงไม่มีเวลาดูไอจีอินสตาแกรมไม่มีเวลาใครมาดูหรอก พูดเรื่องเรื่องรัวแล้ว
ใช่สิก็ฉันมันว่างไง ก็ไม่ได้มีงานเยอะเหมือนผู้ใหญ่บ้าน
เร็วโจเติมให้แม่แซมหน่อยนะ
เนี่ยเขาบอกเบสไม่กินน่ะ
แม่แซม
ทำยังไงไม่ได้งานเยอะเท่าผู้ใหญ่บ้านต้องทำยังไงอะ
อืด ใช่ไหมยัง บอกมาลำมาก่อยไปที่เธอเดียน
บอกไปละกอยไปบันทึกกระเด็น
อย่าบอก แอปอย่าบอกอย่า พูดชื่อแอปอื่น
เธอน้องเบส
ไม่ได้พูดเลย เมื่อกี้เธอพูดเยอะกว่าฉันอีกเธอพูดอจอเมื่อกี้เธอพูดอจอแล้วเธอก็พูดยอทอ
อะไรหรออ๋อจอ
ไม่พูด
อ๋อ
เธอพูดเยอะกว่าฉันอีกอจอ
หรอ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับเธอนี่น้องเบสคนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกทำไมไม่ให้มันทายล่ะว่าน้องฉันคนไหน
โคตร
อุ้ยลืม
เป็นยังสิบุงจากโอ้ยเนาะ
อ่า
น้องมาแล้ว ดูอยู่ดูสนามฟุตบอลอยู่ที่เขาวิ่งรุมนะ
เฮ้ยเธอเขามีดนตรีว่า บิ๊กร้องเพลงนี้
หน้าแล้วกินแล้ว แน่
ในเร็วจัดสักหนึ่งบทเพลง
บรรยากาศน้องๆพี่น้องน้องๆเพื่อน บอสบิ๊กทำงานเกิน24ชั่วโมงนะคะต่อวันเขาบอก
อุ้ย
เห็นไหมมีคนที่ขยันขนาดนี้เป็นเพื่อนมันภูมิใจมาก
แล้วฉันไม่ขยันตรงไหน
ทำเสื้อ
แล้วฉันไม่ขยันตรงไหน
โบ๊ทหล่อเขาบอก
โบ๊ทโบ๊ท
จัดเลย ไม่รู้
FC นราธิวาส
กินนี่ป่ะกินนี่ป่ะมานั่งกินนี่
เยอะจังนราธิวาสดีจังนราธิวาสคืออะไร
ก็โบ๊ทอยู่ที่นราธิวาสไงไอ้ที่สนามแตกก็เพราะไปเตะที่นราธิวาสไง
อื ม อืม
เดี๋ยวโบ๊ทสักเพลง
ไป ระหว่างที่รอน้องมันหาเพลงแล้วก็คุยก่อน พลิกไปพลิกมา
เป็นบรรยากาศรอบๆ